สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องชื่อโรคที่ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ ไข้หูดับ
ครับผม
ฟังแล้วก็เอ๊ะมันคือโรคอะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมนูโปรดของหลายๆ คนอย่างพวกลาบ หลู้ดิบ
อืม ครับ
ๆหรือแม้แต่หมูกระทะที่แบบบางทีเราก็ปิ้งกันไม่ค่อยจะสุกดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เลยครับ คือชื่อไข้หูดับเนี่ย มันก็สื่อถึงอาการสำคัญสำคัญนะครับ คือมีไข้แล้วก็มีการสูญเสียการได้ยินหรือหูดับไป
ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วความรุนแรงมันมีมากกว่านั้นเยอะเลย การทำความเข้าใจเรื่องเชื้อเรื่องการติดต่อเนี่ยเลยสำคัญมากๆครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเชื้อเลยดีกว่าค่ะว่าต้นตอมันคืออะไรคะ
ครับ ตัวต้นเหตุเนี่ยมันเป็นแบคทีเรียครับ ชื่อว่า Streptococcus suis
Streptococcus suis
ใช่ครับเอ่อเชื้อตัวนี้ปกติมันก็พบได้ในหมูนะครับ ในทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ช่องคลอด หรือว่าในเลือดหมู
อ๋อ อยู่ในตัวหมู
ครับผม แต่จุดที่เอ่อน่ากังวลมากๆก็คือ เชื้อเนี่ยมันอยู่ในหมูที่ดูแข็งแรงดีได้เลย คือหมูไม่แสดงอาการป่วยอะไรเลย เช่น ตอนขนส่ง หรือว่าก่อนจะเข้าโรงเชือดเนี่ย ปริมาณเชื้อในตัวมันอาจจะยิ่งสูงขึ้นไปอีก
โห แปลว่าต่อให้เราแบบเลือกซื้อหมูจากที่ที่ดูสะอาดดูน่าเชื่อถือแล้ว ก็ยังวางใจได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไม่ปรุงให้สุกจริง
ถูกต้องครับ ยังไงก็ต้องเน้นปรุงสุก
ๆ แล้วคนเราจะติดเชื้อนี้ได้ยังไงบ้างคะ มีทางไหนบ้าง
หลักๆ เลยมีสองทางครับ ทางแรกที่เจอบ่อยสุดคือการกิน
กินหมูดิบ
ครับ กินเนื้อหมูเครื่องใน เลือดที่มันดิบ หรือว่าปรุงแบบสุกๆ ดิบๆ ที่เราพูดถึงกันพวกลาบดิบ หลู้ หมูกระทะที่ปิ้งไม่ดีพอ อันนี้เชื้อเข้าทางปากโดยตรง
ค่ะ
อีกทางหนึ่งก็คือการสัมผัสครับ
สัมผัสยังไงคะ
คือเชื้อเนี่ยมันเข้าทางบาดแผลหรือว่ารอยถลอกตามผิวหนังแม้จะเล็กนิดเดียวก็ตาม หรืออาจจะเข้าทางเยื่อบุตา เวลาที่เราไปสัมผัสหมูที่มีเชื้อ หรือว่าเนื้อหมูเลือดหมูดิบ
อ๋อ ค่ะ
ๆ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ทำงานใกล้ชิดกับหมู อย่างเช่น เกษตรกร คนที่ชำแหละเนื้อหมู สัตว์ตัวบานก็จะมีความเสี่ยงตรงนี้เพิ่มขึ้น
แล้วเหมือนจะมีประเด็นเรื่องเอ่อการปนเปื้อนข้ามด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกัน
โอ้อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือบางทีเราตั้งใจจะกินหมูสุกนะ แต่ว่าดันไปใช้อุปกรณ์ปนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นมีด เขียง หรือภาชนะ จานชาม หรือแม้กระทั่งตะเกียบที่คีบเนี่ยครับ
ตะเกียบเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช้ตะเกียบคู่เดียวคีบหมูดิบไปวางบนเตา แล้วก็ใช้คู่นั้นแหละ คีบหมูสุกเข้าปาก แบบนี้เชื้อจากของดิบมันก็ปนเปื้อนมากับอาหารสุกที่เรากินได้ง่าย ๆ เลย
จริงด้วยค่ะ เรื่องตะเกียบเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยจริง ๆ ใช้คีบดิบคีบสุกปนกันไปหมด
ครับ เป็นจุดเสี่ยงเลย
ทีนี้พอเชื้อโรคตัวนี้มันเข้าสู่ร่างกายเราแล้ว มันจะแสดงอาการยังไงคะ มีสัญญาณเตือนอะไรที่เราต้องรีบสังเกตเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระยะฟักตัวมันจะประมาณเอ่อหนึ่งถึงสามวัน แต่บางทีก็อาจจะเร็วกว่านั้นไม่กี่ชั่วโมง หรือช้าเป็นสัปดาห์ก็ได้
ค่ะ
ครับ เกิน สามสิบแปด องศา แล้วก็ปวดหัวรุนแรงมากๆ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หนาวสั่น คลื่นไส้ บางคนมีอาการสับสนร่วมด้วย
ค่ะ ฟังดูไม่เหมือนไข้หวัดธรรมดาแล้วนะคะ
ไม่เหมือนครับ ถ้ามีอาการแบบนี้แล้วไม่รีบไปหาหมอเนี่ย เชื้อมันอาจจะลุกลามเร็วมาก
แล้วถ้าเกิดว่ารักษาไม่ทัน มันจะรุนแรงไปถึงขั้นไหนได้บ้างคะ
อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้ครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
โอ้โห
ครับ อันนี้จะทำให้มีอาการคอแข็ง ซึมหรือว่าชักได้เลย แล้วก็อาการเด่นตามชื่อโรคเลยครับ คือหูดับ
หูดับนี่คือไม่ได้ยินไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการสูญเสียการได้ยินแบบเฉียบพลัน คือการอักเสบเนี่ยมันลามไปทำลายตัวเส้นประสาทการได้ยินโดยตรงเลย
ค่ะ
ซึ่งเอ่อหลายๆรายเนี่ยอาการหูดับนี้มันเป็นถาวรเลยนะครับ คือรักษาแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ยินเหมือนเดิมได้อีก
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ การได้ยินหายไปถาวรนี่คือ เปลี่ยนชีวิตเลยนะ แลกกับความอร่อยแป๊บเดียวไม่คุ้มเลยจริง
ไม่คุ้มเลยครับ แล้วก็ยังมีอาการรุนแรงอื่น ๆ อีก เช่น อาจจะเกินการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือที่เราเรียกว่าเซปซิสนะครับ
ๆ ค่ะ
อันนี้อันตรายมาก อาจจะเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว หรือบางทีก็พบเป็นจ้ำเลือดตามตัว มีข้ออักเสบ หรือว่าม่านตาอักเสบก็ได้
แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ติดเชื้อจะต้องมีอาการหูดับเสมอไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องหูดับทุกคน แต่ต้องสังเกตอาการสำคัญอื่น ๆ ร่วมด้วย โดยเฉพาะไข้สูงเฉียบพลัน ปวดหัวรุนแรงมาก ๆ ร่วมกับมีประวัติว่าไปกินหมูดิบมา หรือไปสัมผัสเนื้อหมูดิบมา ถ้าสงสัยเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะครับ แล้วก็ต้องแจ้งประวัติเสี่ยงนี้ให้คุณหมอทราบด้วย
ค่ะ ย้ำเลยนะคะ ถ้ามีอาการน่าสงสัยหลังกินหรือสัมผัสหมูดิบ ต้องรีบไปโรงพยาบาล แล้วใครเป็นกลุ่มที่เสี่ยงเป็นพิเศษคะ นอกจากคนที่กินหมูดิบโดยตรง
ครับ นอกจากคนที่กินหมูดิบหรือปรุงไม่สุก ซึ่งอันนี้คือเสี่ยงทุกคนอยู่แล้วเนี่ย กับกลุ่มอาชีพที่ต้องสัมผัสหมูหรือเนื้อดิบ อีกกลุ่มที่สำคัญมากๆ คือ กลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการรุนแรง หรือเสียชีวิตสูงเป็นพิเศษ
คือกลุ่มไหนบ้างคะ
ก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆ แต่ที่น่าสนใจและข้อมูลชี้ชัดเลยคือ ผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำครับ
ดื่มเหล้าเนี่ยนะคะ เกี่ยวเหรอคะ
เกี่ยวมากครับ มีข้อมูลที่น่าตกใจเหมือนกันว่า ผู้เสียชีวิตจากโรคไข้หูดับในบ้านเราเนี่ย ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นผู้ที่ติดสุราเรื้อรัง
โห เกือบครึ่งเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เอ่อกลไกมันอาจจะซับซ้อนนะครับ แต่เชื่อว่าการดื่มสุราหนักๆเนี่ย มันไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ไม่ดีเท่าที่ควร พอติดเชื้อเข้าไป อาการก็เลยรุนแรงกว่าคนทั่วไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากคนดื่มเหล้าแล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ
ก็มีครับ เช่น ผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้ป่วยเบาหวาน โรคไต โรคตับ มะเร็ง โรคหัวใจ หรือว่าคนที่เคยตัดม้ามไปแล้ว หรือคนที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันอยู่ กลุ่มนี้ก็เสี่ยงสูงเช่นกันครับ
ข้อมูลเรื่องคนดื่มสุรานี่น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าดูสถิติในประเทศไทย โรคนี้พบบ่อยที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ จากข้อมูลก็จะพบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน
อ๋อ ซึ่งก็อาจจะสัมพันธ์กับวัฒนธรรมการกิน ลาบดิบ หลู้ดิบ อะไรพวกนี้
ใช่ครับ น่าจะเกี่ยวข้องกัน แล้วก็มักจะพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงด้วย อาจจะเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินดื่มด้วยส่วนหนึ่ง ล่าสุดก็มีตัวเลขจากทางอีสานตอนล่างแค่ สี่ จังหวัดเองนะครับ ในช่วงปี หกเจ็ด หกแปด ที่ผ่านมาเนี่ย พบผู้ป่วยไปเกือบ สองร้อย ราย แล้วก็เสียชีวิตไปถึง ยี่สิบสอง ราย
เกือบ สองร้อย เสียชีวิต ยี่สิบสอง อัตราเสียชีวิตนี่สูงเหมือนกันนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
สูงทีเดียวครับ ตัวเลขนี้ก็ยืนยันความรุนแรงของโรคได้เป็นอย่างดี แต่ว่าข่าวดีก็คือโรคนี้จริง ๆ แล้วมันป้องกันได้ครับ ด้วยหลักการง่าย ๆ เลย
ค่ะ หลักการอะไรคะ
หลักการสุกร้อนสะอาดครับ
สุกร้อนสะอาดขยายความหน่อยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ สุกนี่คือหัวใจเลยสำคัญที่สุดเลย คือต้องปรุงเนื้อหมูให้สุกทั่วถึงจริง ๆ ครับ อุณหภูมิข้างในเนื้อหมูเนี่ยต้องสูงกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นานอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที
เจ็ดสิบ องศา ห้าถึงสิบ นาที
ครับ สังเกตง่ายๆก็คือ เนื้อหมูต้องไม่มีสีชมพูหรือสีแดงๆ แล้วน้ำที่มันไหลออกมาจากเนื้อต้องเป็นน้ำใสๆ ไม่ใช่สีขุ่นๆ หรือแดง
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเรื่องความสุก แล้วร้อนล่ะคะ
ๆ ร้อนก็คือควรกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ตอนที่มันยังร้อนๆอยู่ครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายสะอาด
สะอาดอันนี้ก็เป็นหลักสุขอนามัยพื้นฐานทั่วไปเลยครับ คือต้องล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดอยู่เสมอ โดยเฉพาะก่อนกินอาหาร ก่อนและหลังจับต้องเนื้อดิบ แล้วก็หลังเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆที่เราย้ำกันไปแล้วคือ การแยกอุปกรณ์
แยกเด็ดขาดเลย
ใช่ครับ มีด เขียง ภาชนะ จานชาม รวมถึงตะเกียบหรือที่คีบเนี่ย ต้องแยกชุดกันชัดเจนเลยสำหรับของดิบชุดหนึ่งของสุกอีกชุดหนึ่ง ห้ามใช้ปนกันเด็ดขาด โดยเฉพาะเวลาเราไปกินหมูกระทะปิ้งย่างเนี่ย ต้องระวังเรื่องนี้มาก
ค่ะ ต้องมีสติเวลาคีบเลยนะคะ แยกตะเกียบดิบตะเกียบสุก
ๆ ครับผม แล้วก็ควรจะเลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่มันดูน่าเชื่อถือได้มาตรฐานนะครับ แต่ถึงจะซื้อจากแหล่งดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายก็ยังต้องเอามาปรุงให้สุกอยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ว่าโรคไข้หูดับเนี่ย ถึงแม้จะดูน่ากลัวอันตรายถึงชีวิต หรืออาจจะทำให้สูญเสียการได้ยินถาวรได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราป้องกันได้ไม่ยากเลยนะคะ
ครับ ป้องกันได้
หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ต้องเลิกกินหมูดิบทุกชนิดโดยเด็ดขาด ปรุงเนื้อหมูให้สุกทั่วถึงด้วยความร้อนจริง ๆ แล้วก็รักษาความสะอาดโดยเฉพาะการแยกอุปกรณ์สำหรับของดิบกับของสุกออกจากกันให้ชัดเจน
ถูกต้องเลยครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะชวนคิดต่ออีกนิดนึงนะครับว่า คือถึงแม้ว่าการกินหมูดิบเนี่ย มันอาจจะเป็นวัฒนธรรม หรือเป็นความชอบส่วนตัวของบางคน ที่อาจจะรู้สึกว่า เออ มันปรับเปลี่ยนยากนะ
ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
แต่พอลองเอามาชั่งน้ำหนักดูกับความเสี่ยงที่มันรุนแรงมาก ถึงขั้นอาจจะต้องสูญเสียการได้ยินไปตลอดชีวิต หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างความอร่อย ความชอบ กับความปลอดภัยในชีวิตของเราได้ยังไง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ โดยเฉพาะเมื่ออันตรายเนี่ยมันเป็นเหมือนภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลย การที่เรายอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวันนี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเนี่ย มันอาจจะเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ที่คุ้มค่าที่สุดก็ได้นะครับ
ค่ะ การลงทุนเพื่อสุขภาพระยะยาวที่คุ้มค่าที่สุด ขอบคุณสำหรับข้อมูลและข้อคิดดีๆ วันนี้นะคะ
ยินดีครับ